สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ มาพบกับดวงในเดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันค่ะ The High Priestess นะคะ แปดไม้เท้า หกเหรียญ ห้าถ้วยนะคะ The Hierophant นะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะ สามถ้วย ห้าไม้เท้า สองถ้วยนะคะ หกดาบ มาเริ่มดูกันที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะคะ สำหรับชาวราศีมีนในปีนี้ เดือนแรกของปีเนี่ย ตัวคุณนะเป็นคนที่ค่อนข้างคาดการณ์อะไรต่างๆได้แม่นยำนะ ตัวคุณนะค่อนข้างมีการวางแผนหรือบางครั้งอะด้วยความที่คุณเนี่ยเซนส์ค่อนข้างแรงอะ เวลาจะเกิดเหตุหรือว่ามีอะไรเข้ามาคุณเองเนี่ยค่อนข้างรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วนะคะ การเงินของชาวราศีมีนในเดือนนี้อ่ะ การเงินของคุณเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะ คุณเนี่ยอาจจะมีโชคมีลาภเข้ามาได้นะคะ เป็นลาภลอย หรือบางท่านเนี่ยคุณที่กำลังรอเงินต่างๆเนี่ย คุณกำลังจะได้รับการตอบรับ จะมีข่าวดีทางด้านการเงินนะคะ หรือบางครั้งเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยแบบคิดหวังสิ่งใดอ่ะ อยากได้นู่นได้นี่เนี่ย คุณก็จะค่อนข้างได้ตามที่คุณหวังนะคะ ถือว่าเป็นเกณฑ์ดีเลยทีเดียวอะ สำหรับชาวราศีมีนในปีนี้นะคะ เปิดมาด้วยความแบบสุขสมหวังดีมากนะคะ รอบๆตัวคุณเนี่ย ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ผู้ใหญ่เนี่ยค่อนข้างให้ความช่วยเหลือแล้วก็เมตตา คุณเนี่ยค่อนข้างมีแบบผู้ใหญ่อุปถัมภ์อะ เวลาคุณเนี่ยลำบากหรือว่ามีเรื่องเครียดหรืออะไรที่หาทางออกไม่ได้อะ จะมีคนคอยให้ความช่วยเหลือคุณ support คุณสนับสนุนคุณ อาจจะเป็นหัวหน้าหรือเป็นเพื่อนร่วมงานที่แบบเป็นผู้หญิงที่โตกว่า แล้วก็จะมีชายที่ค่อนข้างมีอายุเนี่ย เขาจะเอ็นดูคุณมากเลย เวลาคุณแบบขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย เขาจะให้ความช่วยเหลือคุณมากเลยนะคะ ในเดือนนี้บางท่านน่ะ อาจจะมีความแบบเหมือนคาดหวังสิ่งต่างๆมากเกินไปนะ คุณเองเนี่ยอาจจะ ได้อะไรมาค่อนข้างแบบง่ายอะด้วยความที่คุณแบบอยากได้นู่นได้นี่มันก็ได้เข้ามาแบบตรงใจคุณน่ะทำให้บางครั้งอะคุณคาดหวังสิ่งที่มันแบบใหญ่เกินประมาณเนี้ยใหญ่เกินตัวคุณ คุณอาจจะ ทำแบบว่าเหมือนผิดหวังได้อะ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักหรืออาจจะเป็นเรื่องที่คุณเนี่ยอยากจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรืออาจจะเป็นเรื่องที่คุณเนี่ยแบบคาดหวังว่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบแน่นอนแต่ว่ามันเป็นข่าวร้ายอะยังไม่ได้เลื่อนขั้นประมาณเนี้ยก็จะทำให้ตัวคุณเนี่ยค่อนข้างเฟลมากเลยนะคะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยตัวคุณน่ะ คือยิ่งคุณน่ะทำดีนะในปีเนี้ยจะเป็นปีที่คุณเนี่ยดีมากเลยทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือเอ็นดูการเงินการงานที่คุณเนี่ยคาดหวังไว้อะจะแบบเติบโตขึ้นค่อนข้างมากเลยนะคะ ความรักของชาวราศีมีนสำหรับคนโสดนะตัวคุณนะเป็นคนที่มีเสน่ห์โดดเด่นแต่ว่าด้วยความที่คุณเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงบ่อยอะเหมือนเปลี่ยนคู่ครองบ่อยอะมีความแบบไม่แน่นอนอะทำให้คุณเนี่ยยังไม่สามารถลงหลักปักฐานกับใครได้แบบจริงๆจังๆอะ หรือบางครั้งพลังงานที่เข้ามาสำหรับคนโสดเนี่ยมันก็จะเป็นแบบการรักซ้อนสามคนประมาณเนี้ย เหมือนแค่คุยๆประมาณเนี้ยนะคะมันเลยยังทำให้คุณเนี่ยไม่ได้เริ่มต้นกับใครสักทีหนึ่งนะคะ ความรักของชาวราศีมีนสำหรับคนมีคู่นะ คุณกับคู่ของคุณเนี่ย คุณนะค่อนข้างคาดหวังความมั่นคงมาก คือด้วยความที่ การเงินอ่ะมันก็สำคัญกับชีวิตคู่เนาะ ทำให้ตัวคุณอ่ะค่อนข้างแบบคาดหวังว่าคู่ของคุณเนี่ยจะต้องมั่นคงทางการเงินในระดับหนึ่งต้องมีนู่นมีนั่นมีนี่แบบพร้อมอ่ะ ทำให้คุณเนี่ยแบบเหมือน ก็ยังคิดว่าเขายังต้องดีกว่านี้เขายังต้องแบบ มีมากกว่านี้ประมาณนี้นะคะจริงๆไม่มีใครทุกคนเนี่ยเพอร์เฟกต์ไปซะหมดหรอก คู่ของคุณที่คุณมีอยู่อ่ะถือว่าดีเขาเป็นคนที่มีความเสมอต้นเสมอปลายมั่นคงกับคุณมากอย่าให้คุณเนี่ย เครียดวิตกกังวลไปเลยนะคะคือเขาอะดีอยู่แล้ว เขาเป็นคนที่แบบมั่นคงอะขยันทำงานหาเงินทุกอย่าง ขอให้คุณเนี่ยเชื่อใจเขาได้นะคะ แล้วความรักของคุณกับคู่ของคุณเนี่ยจะสดใสแฮปปี้มาก จะแบบเป็นคู่ที่ใครๆก็ต้องอิจฉามากนะคะ สุขภาพของชาวราศีมีนในเดือนนี้นะคะ สุขภาพของคุณเนี่ย ให้ระวังโรคที่คุณเนี่ยเหมือนไม่ได้คาดว่ามันจะเกิดขึ้น แต่ถือว่าร้ายแรงไหมก็ไม่ได้ร้ายแรงมากขนาดนั้นนะคะ อาจจะมีเกณฑ์เจ็บป่วยบ้าง แต่โดยรวมแล้วว่าตัวคุณน่ะเป็นคนที่แข็งแรง เวลามีโรคอะไรเข้ามาอย่างเงี้ย มันก็ยังไม่มีเกณฑ์แบบโรคร้ายแรงเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ขอให้คุณเนี่ยสบายใจได้ การงานความสำเร็จเนี่ย ตัวคุณมีคนที่อุปถัมภ์เกื้อหนุนดีมาก อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานผู้ใหญ่ สนับสนุนคุณดีอ่ะ คุณเป็นคนที่บริหารจัดการสิ่งต่างๆได้เก่ง แต่ด้วยความที่คุณเก่งเกินนะ บางครั้งคุณดื้อ คุณไม่ค่อยฟังคนอื่น อยากให้คุณเนี่ยลดทิฐิลงมาบ้างนะคะ รู้ว่าตัวคุณเนี่ยเก่งจัดการทุกอย่างได้ แต่อีโก้เนี่ยสูงเกิน ตรงนี้ก็จะไม่ดีนะคะ จะทำให้เป็นข้อเสียได้ มาดูไพ่สรุปในช่วงครึ่งปีแรกของชาวราศีมีนกันนะคะชาวราศีมีนในครึ่งปีแรกเนี่ย การงานจะค่อยๆเติบโตมากขึ้นนะ อาจจะไม่ได้แบบปุบปับก้าวกระโดด แต่ถามว่าความมั่นคงมีอยู่ไหม คุณมีความมั่นคงทางด้านการงาน แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบเหมือน อาจจะมีการแบบเหมือนได้ไปเดินทางต่างประเทศต่างจังหวัดได้นะคะ อาจจะถูกส่งไปทำงานที่นู่นที่นี่ประมาณนี้ทางด้านการเงินเนี่ยที่คุณรอคอยที่คุณคาดหวังเนี่ยมีเกณฑ์ได้แน่นอน ส่วนในครึ่งปีแรกอะคนโสดนะ ถ้าใครคิดที่จะมีแฟนหรือว่าเริ่มต้นความสัมพันธ์เนี่ยยังไม่แนะนำนะคะ อาจจะมีโอกาสเนี่ยได้เจอคู่เวรคู่กรรมได้นะคะ ความรักยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ในช่วงครึ่งปีแรก มาดูดวงครึ่งปีหลังของชาวราศีมีนกันนะคะในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย คุณเนี่ยค่อนข้างมีภาระให้ต้องรับผิดชอบเยอะแหละ คุณอาจจะมีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยความที่ผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนเอ็นดูคุณนะคะ ยิ่งตำแหน่งคุณเนี่ยสูงขึ้นภาระที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยก็ค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็ทางด้านการเงินเนี่ยถึงมันจะมีเข้ามาให้คุณเนี่ยใช้จ่ายได้แบบเรื่อยๆอ่ะ ใช้จ่ายได้แบบฟุ่มเฟือยชิลๆเลยอ่ะแต่ว่ามันก็อาจจะมีเกณฑ์หมุนเงินได้นะ ถ้าคุณใช้แบบไม่ระวังตัวนะคะ โดยรวมแล้วว่าถือว่าดีนะสำหรับชาวราศีมีนในปีนี้นะคะ ไม่มีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วงหรือว่ากังวลเลยนะคะสำหรับปีนี้ก็ขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านเนี่ยมีความสุขมากๆนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะวันนี้แม่หมอขอลาไปก่อนนะคะ ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ